สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมากันที่ฮ่องกงนะคะเพื่อนๆค่ะ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะมีเหตุให้ต้องเดินทางมาที่นี่นะคะ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยฉันได้ฝันติดกันนะคะ ว่ามีคนนำเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นองค์ที่แกะสลักเนี่ยทำจากไม้นะคะ สวยมากมามอบให้แชมนะคะ แชมก็เลย Google ค่ะ เพราะว่ามันฝันติดกันนะคะ ก็เลยเจอที่นี่ค่ะเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮองฮัมที่ฮ่องกงนะคะ เราก็เลยซื้อตั๋วนะคะ ข้อมูลทุกอย่างก็ search ใน Google หมดนะคะแชมก็ไม่ใช่สายมงสายมูอะไรหรอก แต่ว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยเมื่อเราฝันแล้วเราก็มาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ คนไทยเยอะมาก นะ หลังจากที่แชมเหยียบแผ่นดินฮ่องกงปุ๊บเนี่ยแชมเอาของไปไว้ที่โรงแรมแชมก็นั่งรถมาที่หน้าวัดฮงฮัมค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวก็ฝากติดตามคลิปด้วยด้วยกันนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ที่คิดถึงนะคะ เดี๋ยวจะอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันกับฮ่องกงค่ะ